กันและปราบปรามมาสอบปากคำหลังจากถูกจับกุมได้ที่แยกลำลูกกานี่ก็เป็นรถยนต์ที่จ่าสิบตำรวจปริญญากำลังขับอยู่แล้วก็จอดติดไฟแดงจนกระทั่งทำให้ถูกจับกุมได้นะคะก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้เข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักของจ่าสิบตำรวจปริญญาในย่านสายไหม ในรถยนต์ที่ ตอนนี้ก็เคลื่อนย้ายไปไว้ที่สภ.ลำลูกกานะคะก็ยังพบเครื่องยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า สามกระบอกแมกกาซีนปืน เอ็ม สิบหก เจ็ดสิบ ชิ้นอุปกรณ์ประกอบอาวุธหนึ่งชุดและปืนอีกสามกระบอกก็เป็นหลักฐานที่จะประกอบสำนวนคดีนอกจากนี้ยังมีเงินสดรวมแล้ว เจ็ดแสน บาทซึ่งส่วนใหญ่จ่าสิบตำรวจปริญญาก็เพิ่งไปเบิกจากตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจตามไปจับกุมได้จากหลักฐานการกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม นี่เองค่ะพลตำรวจตรีเมธีกุศลสร้างผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีก็มีคำสั่งให้จ่าสิบตำรวจปริญญาออกจากราชการไว้ก่อนเพราะตอนนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหามีส่วนพัวพันกับขบวนการค้าอาวุธนี่ก็คือหน้าตาของจ่าสิบตำรวจปริญญาซึ่งตอนนี้กลายเป็นตำรวจนอกแถวไปแล้วนะคะเพราะว่ารับสารภาพว่าเป็นเจ้าของกระสุน
มีถุงดำนะครับที่อยู่ในถุงพลาสติกนี้
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่สอช
ใส่
แผงจริงนะคะ
ก็เป็นการดำเนินการในส่วนที่
จ่าสิบตำรวจปริญญารับราชการอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรคูคตตั้งแต่จบมาจากโรงเรียนพลตำรวจ
เจ้าเจ้าหน้าที่ฐานอากาศ ได้ทำการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในจุด ตรวจจุดสกัดดังกล่าวได้ดำเนินการครับและสามารถที่จะ
บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอเถินจังหวัดตาก มีภรรยาแล้วก็ลูกชายนั้น จังหวัดเชียงรายค่ะพลตำรวจตรีประวุฒิถาวรสิริโฆษกศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าจากการตรวจสอบประวัติการรับราชการของจ่าสิบตำรวจปริญญาตลอด สิบห้า ปีไม่เคยมีประวัติที่ด่างพร้อยนะคะส่วนความเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตอนนี้ก็เชื่อว่าจ่าสิบตำรวจปริญญานั้นมีส่วนเชื่อมโยงกับขบวนการค้าอาวุธใช้เส้นทางลำเลียงมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ผ่านเส้นทางเข้ามาในระหว่างที่เกิดการปะทะกันที่อนุสรณ์สถานเมื่อวานนี้ค่ะ กระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่พบเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ จะเชื่อมโยงกับเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นหลายต่อ สิบครั้งแล้วนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดแล้วนะคะทางพลตำรวจตรีประวุฒิก็บอกว่ายังไม่ชัดเจนนะคะว่ากรณีของจ่าสิบตำรวจปริญญาจะไปเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือไม่ตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะว่าอาวุธที่ถูกยึดได้ทั้งเครื่องยิงแล้วก็เครื่องกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เคยถูกนำไปใช้ที่ไหนมาแล้วบ้างกรมสอบสวนคดีพิเศษและก็สำนักงานพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าไปตรวจสอบความเชื่อมโยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจ่าสิบตำ